หลังจากที่เรานะคะได้เพิ่มข้อมูลหลักเข้าไปในระบบจนครบตามเมนูตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ช่วงการทำงานประจำวันหรือว่าการทำงานจริงแล้วค่ะ หากเป็นกิจการนะคะที่เคยมีการ เริ่มกิจการมาก่อนแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะบันทึกข้อมูลย้อนหลังได้นะคะ แต่หากเป็นกิจการที่เพิ่งเริ่มใช้งานใหม่ครั้งแรกเนี่ย ก็จะทำเป็นสเต็ปอีกแบบหนึ่งไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังก่อนว่ากิจการที่มีการเริ่มใช้งานมาแล้ว และต้องทำการบันทึกข้อมูลย้อนหลัง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สัญญานะคะ แล้วก็ข้อมูลผู้เช่าที่กำลังเช่าอยู่ณปัจจุบันนะคะ มี วิธีการอย่างไรบ้างนะคะ ให้เข้ามาที่งานประจำวันนะคะ แล้วก็เลือกเมนูข้อมูลผู้เช่าค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของ รายการข้อมูลผู้เช่าที่เราจะสามารถดึงเข้าไปบันทึกลงในการทำสัญญาหรือว่าการเช่ารายวันได้นะคะ ซึ่ง สำหรับ ผู้เช่า ในตอนนี้นะคะ ก็จะยังไม่มีข้อมูล เพราะว่าเราได้ทำการล้างระบบแล้วก็เริ่มต้นใหม่กันไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะมีแค่ลูกค้าทั่วไปนะคะ ซึ่งตัวลูกค้าทั่วไปเนี่ยเป็นข้อมูลที่ห้ามลบนะคะ ตรงนี้ก็คือจะลบไม่ได้ค่ะ ส่วน ในกรณีที่เราจะเพิ่มผู้เช่าอื่นๆเข้าไปนะคะ สมมติว่าตอนนี้เรามีผู้เช่าทั้งหมด 100 คนค่ะ แล้วก็ทำการบันทึกกรอกข้อมูลเตรียมไว้ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าตอนทำสัญญาจะได้ทำเป็นสเต็ปอย่างรวดเร็วค่ะ หากมีการเพิ่มข้อมูลไปแล้วบางส่วนนะคะ เราก็สามารถที่จะค้นหาข้อมูลของผู้เช่านะคะ จาก แท็บนี้นะคะ จะมีเป็นช่องคำค้นตรงนี้นะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะค้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ ในการที่จะดึงข้อมูลมาแก้ไขเพิ่มเติมรายละเอียดบางอย่างได้ค่ะ ตอนนี้นะคะไม่มีข้อมูลอยู่ก็เราก็ไปที่แท็บรายละเอียดผู้เช่า แล้วก็เพิ่มผู้เช่ารายใหม่ได้เลยค่ะ เมื่อกดเพิ่มนะคะ ก็ให้เลือกเป็นคำนำหน้านะคะ จะเป็นบริษัทหรือว่านายนางสาวหรือว่าเป็น คำนำหน้าไหนเราก็สามารถที่จะเลือกขึ้นมาใช้งานได้ค่ะ สมมติเราเลือกเป็น นางสาวลลิตานะคะ เป็นนางสาวลลิตานามสกุลยินดีนะคะ เราก็สามารถกรอกข้อมูลลงไปได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะให้กรอกเป็นเลขบัตรประชาชนค่ะ แต่หาก เราปกตินะคะ ถ้าเป็นตลาดเนี่ยค่ะ หรือว่าเป็นกิจการที่เราไม่ได้บันทึก รหัสบัตรประชาชนของผู้เช่าลงไปในระบบนะคะ เราก็สามารถที่จะกรอกเป็น เลขอย่างอื่นได้ แต่ต้องย้ำไว้นะคะว่าเลขบัตรประชาชนในช่องนี้นะคะ ห้ามซ้ำกันนะคะ ทุกๆข้อมูลของผู้เช่าจะต้องมีเลขในช่องบัตรประชาชนที่แตกต่างกันไปค่ะ ถ้า ท่านไม่รู้ว่าจะกรอกเป็นเลขอะไรนะคะ ก็อาจจะนำเลขรหัสตรงนี้ค่ะ มากรอกลงไปก็ได้ อาจจะเป็น1นะคะ แล้วรายต่อไปก็กรอกเป็น2 3 4 อย่างเงี้ยค่ะ เรียงไปห้ามซ้ำกัน หรือในบางกรณีเราอาจจะกรอกเป็นเลขเบอร์โทรศัพท์ของผู้เช่ารายนี้ก็ได้นะคะ เช่นคุณลลิตา เบอร์โทรศัพท์ 099 สมมติเป็น 0995456456 สมมตินะคะ เราก็กรอกข้อมูลลงไปได้ค่ะ แล้วก็เลือกกรอกที่อยู่นะคะ แล้วก็กรอกเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์ลงไปนะคะ ในช่องนี้ได้ ซึ่งข้อมูลส่วนของตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่ จะถูกนำไป ดึงไปแสดงในพวกใบแจ้งหนี้แล้วก็ใบเสร็จรับเงินได้นะคะ เราสามารถจะกรอกไปได้ หากเราต้องการให้มีรายละเอียดของผู้เช่าในเอกสารต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็ในช่องของตัว Line ID นะคะ ก็สามารถที่จะกรอกได้นะคะ สมมติ Line ID ของคุณลลิตายินดีเป็นตัว Line ID ว่าลลิตา YD อย่างนี้นะคะ ซึ่งข้อมูลในช่องโทรศัพท์ แล้วก็ในช่องอีเมลนะคะ ในชื่อในสกุลเนี่ยนะคะ แล้วก็ในช่องบัตรประชาชนเนี่ย สามารถที่จะนำไปใช้ช่วยในการค้นหาในแท็บก่อนหน้าได้หมดเลยนะคะ เช่นหากในอนาคตมีผู้เช่าโทรเข้ามา แล้วก็บอกว่าต้องการที่จะต่อ จองเช่าเพิ่มนะคะ เราก็สามารถที่จะค้นหาจากเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ดูได้ว่าข้อมูลของผู้เช่าคนนี้คือ เป็นผู้เช่ารายไหนนะคะ หรือจะค้นจากชื่อก็ได้ หรือจะค้นจากนามสกุลได้หมดเลยค่ะ ส่วนในช่อง Line Token ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฟีเจอร์ในอนาคตนะคะ เพื่อที่ทำให้เรานะคะ สามารถที่จะส่งใบแจ้งหนี้ผ่านเข้าไปทาง Line ของผู้เช่าได้ ซึ่งก็จะอยู่ในเวอร์ชันถัดๆไปนะคะ อยากให้ ผู้ใช้งานทุกท่านรอติดตามได้นะคะ เมื่อมีฟีเจอร์นั้นเพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะอัปเกรด แล้วก็ เปลี่ยนไปใช้ตัวเวอร์ชันใหม่ได้ค่ะ หลังจากที่เราเพิ่มข้อมูลส่วนของคุณลลิตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดบันทึกได้ค่ะ และหากต้องการที่จะเพิ่มรูปภาพของคุณลลิตา ก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกเลือกรูปภาพของคุณลลิตาลงมาใส่ในข้อมูลส่วนนี้ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็หากต้องการที่จะลบรูปออกนะคะ ก็สามารถคลิกปุ่มล้างรูปที่มีได้ค่ะ กดบันทึกไปก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของข้อมูลของคุณลลิตาค่ะ ถ้าเรากดกลับมานะคะ ในแถบรายการผู้เช่านะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีชื่อของคุณลลิตายินดีเพิ่มเข้ามาแล้วค่ะ หากเราค้นหานะคะ เช่นเราค้นหาว่า เป็น ค้นคำว่าทอทหารค่ะ ก็จะไม่ขึ้นมานะคะ แต่หากเราอาจจะค้นคำว่า D ก็จะมีขึ้นมานะคะ เพราะว่า D เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชื่อของคุณลลิตายินดีค่ะ หรือเราอาจจะค้นจากตัว line นะคะ เราอาจจะแบบพิมพ์ li ก็จะขึ้นเป็นคุณลลิตาขึ้นมาเหมือนกันค่ะ ในระบบของเรานะคะ ก็จะมีฟีเจอร์ สแกนข้อมูลจากบัตรประชาชนได้ด้วยค่ะ หากมีผู้เช่ารายไหนนะคะ ที่เขามาทำการเช่าแล้วก็มาจองที่สำนักงานของเรานะคะ แล้วเรามีเครื่องอ่านบัตรประชาชนนะคะ เราก็คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ต่อเครื่องบัตรประชาชนที่เป็นตัว USB นะคะ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็สามารถที่จะอ่านข้อมูลของ ผู้เช่าหรือว่าลูกค้ารายนั้นนะคะ เข้ามาบันทึกในระบบได้โดยที่เราไม่ต้องกรอกข้อมูลเองค่ะ แล้วก็หากผู้ใช้งานท่านไหนนะคะ มีข้อสงสัยในจุดนี้นะคะ อยากได้ความช่วยเหลือ ก็สามารถที่จะสอบถามทีมงานเพิ่มเติมได้ค่ะ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เมื่อเราซื้อเครื่องอ่านบัตรประชาชนมานะคะ แล้วก็ทำการเสียบ นะคะ เรียบร้อยเนี่ย ก็จะสามารถอ่านข้อมูลเข้าโปรแกรมได้ตามปกติ เหมือนเวลาที่เราใช้คีย์บอร์ดหรือเมาส์ได้เลยค่ะ แล้วก็หากเราอ่านข้อมูลเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะค้นปุ่มค้นหาลูกค้านะคะ เพื่อที่จะเช็คว่าลูกค้ารายนี้เคยมีข้อมูลอยู่ในระบบของเราหรือยังนะคะ ถ้าไม่มีเราก็คลิกปุ่มเพิ่มอัปเดตข้อมูลลูกค้านะคะ หรือหากมีข้อมูลของลูกค้ารายนี้อยู่แล้ว แต่เราต้องการที่จะอัปเดตให้มัน ตรงตามบัตรประชาชน เราก็คลิกปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ปุ่มที่2ตรงนี้ค่ะ